รีดให้ดูนะคะ โดยใช้ที่รองรีดที่จู ลงไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าที่รองรีดของเราเวลารีดแล้วเนื้อผ้าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นจูขอแนะนำเพื่อนๆนิดนึงเนาะเพราะเท่าที่เห็นมาเนี่ยเพื่อนๆหลายคน มีการใช้เตารีดที่ผิดวิธีนะคะ แล้วทำให้ผ้าไหม้ได้นะคะ หลายคนจะชอบที่จะเปิดความร้อนของเตารีดเสร็จแล้วก็ ยังไม่รอให้ไฟดับแล้วก็รีดเลยนะคะรีดเลย มันทำให้เกิดปัญหาว่าเตารีดอะเวลาเขาเพิ่มระดับความร้อนไปเรื่อยๆอะเขาจะยังแบบว่า กำหนดอุณหภูมิของเราไม่ได้ตามที่เราต้องการเหมือนกับว่าเขาจะ เพิ่มความร้อนไปจนเต็มที่ก่อนก็ถึงจะลดลงมาในระดับที่เราต้องการนะคะ มันทำให้เวลาเรารีดบางทีก็คือ ผ้าไหม้วาบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นจูแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตารีดแห้งหรือเตารีดกระปุกไอน้ำหรือว่าจะเป็นเตารีดไอน้ำธรรมดาก็ช่างนะคะ ก็คือเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยอยากให้เพื่อนๆก็คือรอให้ไฟเขาดับก่อนนะคะ และที่สำคัญเลยก่อนที่เราจะรีดลงบนผ้าทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งนะคะเพื่อนๆลองเนี่ยค่ะ ลองกับที่รองรีดดูก่อนว่าที่รองรีดของเราอ่ะเกิดอาการไหม้ไหมเพราะว่าถ้ามันไหม้ที่รองรีดก่อนดีกว่ามันไหม้ผ้าเรานะคะ จะใช้ในกรณีที่ถ้าบางทีเราวางเตารีดไว้นานๆแล้วเราจะส่งเสื้อผ้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก่อนจะเตารีดมาใส่ผ้านะคะ ลองกับที่รองรีดก่อนค่ะจูจะทำอย่างนั้นทุกครั้งเพื่อให้ความมั่นใจว่า จะไม่มีปัญหาเรื่องการไหม้ของเนื้อผ้านะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็มาดูผ้าที่จูจะรีดให้เพื่อนๆดูเลยเนาะ อันนี้จะเป็นงานรีดของลูกค้าของจูนะคะ เป็นงานเสื้อผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นผ้าที่สามารถที่จะขึ้นเงาได้ง่ายนะคะ แต่ว่าจูก็จะสามารถที่จะรีดข้างนอกได้เลย แล้วเพื่อนมาดูกันนะคะ ว่าความพิเศษของมันอยู่ที่ตรงไหนนะคะ เนี่ยนะคะ เพื่อนจะเห็นเนาะ มันจะเป็นผ้าที่สามารถขึ้นเงาได้เลยนะคะ ผ้าพวกนี้เป็นผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยค่ะ จูก็จะรีดให้ดู อันนี้จูรีดข้างนอกเลยเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นไหม คือจูไม่ต้องกดเตารีดมากนะคะที่ความหนักของเตารีดของเขามันสามารถที่จะแบบว่ารีดได้สบายๆอยู่แล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ เวลารีดผ้าจัดทรงให้ดีๆนะคะ ผ้าจะได้ออกมาสวย เพื่อจะเห็นว่าตะเข็บตรงนี้มันจะไม่นูนขึ้นมามาก มันจะทำให้หนึ่งเราไม่ขึ้นเงาสองตะเข็บไม่นูนมาก แล้วเวลาเรารีดเสื้อของเราก็จะเรียบสวยอะค่ะ แล้วตะเข็บที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ถ้ามันนูนขึ้นมานะคะ จูกล้าการันตีว่าต่อเพื่อนไปซักใหม่ ตรงนี้จะไม่ได้เป็นเงานะคะ มันจะเป็นแค่รอยนูนของการรีดแค่นั้นเอง ผ้าจะไม่ใช่ขึ้นเงา นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น นี่ค่ะ เป็นการรีดของจูนี่ค่ะ เวลารีดเก็บงานเราสามารถรีดข้างนอกได้เลยนะคะ จูเคยสามารถรีดผ้าฝ้ายได้บางเนื้อนะคะ ที่เป็นสีดำบางเนื้อเนี่ยค่ะเห็นไหม ผ้ามันก็จะมีความเรียบแล้วมันก็จะเนี่ยค่ะตะเข็บที่มีปัญหาที่ชอบนูนขึ้นมามันก็จะจมลงไปในเนื้อผ้านี่ค่ะด้วยความนุ่มของเนื้อผ้านะคะ เวลาเราออกมาดู เนี่ยค่ะ เพื่อนก็จะเห็นว่าเสื้อผ้าแล้วก็มันก็ดูเรียบร้อยนะคะ แล้วมันสามารถรีดได้เร็วด้วยอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นคลิปที่ทำให้ดูนะคะ ว่าที่รองรีดของจูเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์โฆษณาให้จูนิดนึงเนาะ